น้ำหวานซาซ่า แอดมิทด่วนหลังอาเจียน สิบห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง และน่ากลัวมากไม่เคยเป็นมาก่อน เรียกว่าเจอสองโรครุมเร้าพร้อมๆกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนักร้องสาว น้ำหวานพิมมาลา หรือน้ำหวานซาซ่า หลังออกมาโพสต์ภาพเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วน เนื่องจากมีอาการอาเจียน สิบห้า ครั้งภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน โดยระบุข้อความว่า เมื่อคืนนี้ไปโรงพยาบาลกลางดึกไปมันทั้งชุดนอน แต่รูปนี้ถ่ายหลังจากฉีดยานอนพักเรียบร้อย สาเหตุเกิดจากไมเกรนมาแบบรุนแรง จริงๆไมเกรนมานิดๆ ตั้งแต่ที่พัทยาแล้วผสมกับอาหารเป็นพิษ คาดว่าน่าจะมาจากกุ้งหรือปูม้าที่ทานไปแน่ๆ สองโรคมาพร้อมกันบ้าไปแล้ว ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยอาเจียน สิบห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมงมาก่อน เป็นอาการที่สุดของที่สุดจริงปวดหัวหนักมาก อาเจียนจนไม่มีอะไรออกมา จนหน้าท้องกระตุก บีบแปลกๆ น่ากลัวมาก ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ และพี่กวางที่พาไปหาหมอนะคะ ฉีดยาไปอาการดีขึ้นแล้ว ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแห่ ส่งกำลังใจ พร้อมอวยพรให้หายป่วยไวๆเป็นจำนวนมาก